มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้
วันนี้อยู่ไหนคะ
มาซื้อผลไม้ว่าท่านบางคนมันเหี่ยวค่ะยวน ยูท็อป มาท็อปค่ะพี่น้องมาเบิ่งผลไม้ค่ะ
โลตัสนี่พอ
เดี๋ยวแม่อ้อยทำธุระก่อนค่ะ
เอาอย่างหยิบเบิ่งดู
ท่านหนึ่งค่ะ
พันใดแอปเปิลแอปเปิล
ต้องก่อนเพลงก่อนค่ะ
เดินดูก่อนค่ะ
นี่แหละโอ้แซ่บกว่ามีบ่มึงบ่มีดอก มีแต่บางแอปเปิลเนาะ
เออไปเบิ่งไป
มาซื้อผลไม้ค่ะผลไม้
แซลมอนไหมคะกินแต่ปลาทูหน่อยคะ
ฉันอยากลองกินอยู่เลยนะลองกินตำหูบ้างคะ
เอาให้เคยกินปะ
เคยอยู่ค่ะท่านได้ฉันดีอยู่ค่ะอันบ่มีดอกแก้วมังกร
อันนี้มาซื้ออะไรคะ มาเจิ้นอะไรคะวันนี้
มาเจิ้นผลไม้ค่ะ
นี่ไงท่านอันที่เขาไปรีวิวกันเยอะๆจับมาดูซิอะไร
พี่น้องค่ะ เนี่ย ฉันไม่รู้ดิ
ครับครับ
แต่ว่าฉันเห็นอยู่อันห้างอันเมืองเหนือนี่
แมน
เมืองเหนือเมืองหยังหนูใหญ่เงียบค่ะ เงียบค่ะลูก
หมูมันกินไม่ได้
เงียบก่อนค่ะ
เอาซื้ออย่างไรมันกิน
นั่งก่อนค่ะ
มันงอแงนอนมาพอ
มันเป็นสันละค่ะ
เอามาลูกมา เดี๋ยวพ่อไปหาเราซื้อให้กิน
แต่ว่ามามังก่อนคืออันเดินไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
โลตัสมีอยู่เข้าไปดูโลตัส
อ๋อ โอ้ตัดคือมี
โลตัสข้างๆนี่ไหม
เอาบ่ทานมีบ่
มีค่ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหันจักข้าวเอ้าบักฮุงอันนั้นอยู่ บักฮุงงามอยู่บ่บักฮุงฮอลแลนด์เนาะเขาขายอยู่ในนี่เนาะ
เออ
ฮอลแลนด์ฮอลหยัง ย่างเล่นท็อปค่ะพี่น้องขา มุเจ้าขา
มันตอระดักค่ะ
โอ้จ้าน
เอาท่านไปหยิบขนมนี้มาให้นางหน่อยสิ
อะไร
อันนี้กล่องเล็กๆนะ
ฮะ
กล่องหน่อยๆโคลามา
โอ้ยเดี๋ยวนี้อยู่นี่
แกะให้นางเลยค่ะ
อ๋อมาเดี๋ยวว่าจะกินค่ะ
แกะให้นางเลย
โอ้ยหน่อยค่ะโอ้ยเงียบเงียบกันค่ะ
มันงอแง แกะให้นางเลย
เงียบก่อนค่ะมันลงได้เหรอคะเด็กๆละค่ะ มาแล้วค่ะแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ได้ค่ะน้องสมายยังลงเลยค่ะ
อยากลูกค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้พ่อชื่ออะไรคะพ่ออยู่เมืองลาวหรือเปล่าคะเอาใส่กล่องไว้ให้มันค่ะมันชื่อต้นค่ะ
เจ้าค่ะ
เช็ดเหียค่ะ
เอามาให้มันยังไม่คิดเงินนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พออยู่ค่ะ พออยู่ค่ะอ่ะ
เอานั่งลงลูก
นั่งค่ะทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาท่านผู้ชมพี่น้องดูของค่ะมาเลือกผลไม้ค่ะนั่งลงค่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง sit down
นั่งลง
sit sit
เอาชิดเองค่ะ
เออเลิศค่ะ
มาค่ะ แยกลูกค่ะ
วันนี้คุณต้นอ้อยครีมนะคะมาช็อปที่ท็อปซูเปอร์หนองหานนะคะ เอาถั่วไหมคะ
ก็บ่ค่อยได้หยังเราส่งค่ะ
ถั่วไว้กินกับแก้มเหล้าไหมคะโอ้ยพูดไม่ได้ค่ะ
<chuckles> ท่านนี่แหละค่ะช่องฉันค่ะ
<laughs>
ไหนค่ะ
ได้อยู่ค่ะท่านไม่ได้ออกสื่อค่ะท่านซื้ออันนี้ให้นางก่อน นางชอบกินอันนั้นไหมเธออะไรนะ
เอาหมดหรือยัง
อันนั้นไหมเธอ
เบลหมดหรือยังมาเอาเนี่ย นี่หมดหรือยัง เอาเนี่ย นั่งลงนั่งลง เอาอยู่นี่แหละเอาอยู่นี่แหละ
อันนี้แกะให้นางหน่อยน้องชอบกิน
โอเคเป็นทีละอันค่ะท่าน
แกะเลยค่ะอันนี้ค่ะมันค่อยอยู่ค่ะเสื้อฉันนี่ค่ะ
แล้วก็มันก็จะอยู่ค่ะ แล้วก็กินไปหลายแล้วค่ะ
ไม่อันนี้ไม่อยู่ค่ะ อันนี้ไม่พออยู่ค่ะอันนี้พออยู่ค่ะ
ไหนค่ะ ฉันไหนลูกค่ะเอาท่านเขาเห็นนมฉันแล้วเขาก็แบนฉันค่ะ มิ้วชอบมิ้ว <chuckles>
เอาไว้พ่อเป่าดุดค่ะ
ท่านเห็นนี้ได้ไหมล่ะคะเมื่อกี้น่ะ
แกะงามๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเล็บเสียค่ะเดี๋ยวเล็บไม่เสียค่ะเอาไม่ได้ค่ะต้องอย่างนี้ค่ะ
150ค่ะ ทำไมค่ะ อันนี้พออยู่ค่ะ แซ่บแสบมัน
มาทีนี้นะคะ
ไปพออยู่ค่ะนั่งลงลูกนั่งลง
อาจารย์พี่น้องพระเจ้าค่ะ มันคือผลไม้แล้วว่าเอาตอนมันบางงามเนาะของเขียวจังไง
ไม่สวยค่ะ มันไม่ได้ขายเขาจะมาขายทำไมคะไม่มีใครซื้อค่ะมันแพงค่ะ
เมียนอยู่ ทั้งหลังบ่มีสีแดงสีเหลือง คือจะเหี่ยวๆไม่ได้ซื้อกันเนาะ เหี่ยวๆเหี่ยวๆค่ะ ฮะ
ทิชชู่หมดยังคะ
สู้เยอะเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นก็ได้อยู่ค่ะ
มันเป็นฝอยค่ะ มันติดอันนั้นแหละคะมันติดหัวแล้วคะ
ค่ะ เนาะ
ไปโซนผักผลไม้พี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้งไปดูไอ้ผักผลไม้ต่างประเทศสิใช่ผักไปดูพาพี่น้องไปดูผลไม้ต่างประเทศสิว่ามีอะไรไหม
ก็ผักแค่นี้อยู่เนาะ
เออ ตอนเย็นจะกินอะไรคะคุณผู้ชม บอกคุณผู้ชมสิตอนเย็นกินอะไรคะ
ตอนเย็นไดเอทค่ะ <chuckles> ไดเอทกินแตะมะฮุงอีกค่ะ
ไดเอทค่ะ
<chuckles> กินแตะมะฮุงจนจะออกเหลืองแล้วค่ะ
เจอค่ะ
ไหนค่ะ
พออยู่ค่ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง แตงโม ลูกละ100 กว่าค่ะ
ตอร์ปิโด ร้อยกว่าค่ะ
100 กว่าค่ะเพราะว่าโลกว่าค่ะ โอ้ไม่ผ่านค่ะ อันนี้อร่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะมาคุยค่ะ เที่ยวคนไม่ได้ค่ะ ฝั่งเดียวเลยค่ะ อันนี้กินไม่ได้ค่ะน้ำตาลขึ้นค่ะ
ไปค่ะ ไปดูผักค่ะ พออยู่ไหมคะ
ไม่ยังอยู่เอง
เออ ไปดูผักค่ะ พาพี่น้องไปดูผักค่ะ เออ นี่มันมีผักอะไรบ้างนี่ ยกให้ผู้ชมดูซิ
ถ้าผักเขางามๆเนาะท่านเนาะ
มันออร์แกนิกค่ะอันนี้มันแพงค่ะ
โอ้ยท่านนี่ไหมมันกับ20ก็ไม่แพงเนาะ
แต่บ้านเราก็ ไม่แพงท่านเนาะ
เอาเขาขายเป็นกระถางเลยเดี๋ยว
พวกนี้เขาอันนี้ไง เขาออร์แกนิกค่ะปลอดสารพิษค่ะ
แม่นอยู่
กินไปก็แม่
จักบาทละอันนี้
มะเร็งไม่ถามหาค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ผ่านค่ะ อันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ผักอะไรนะท่านอ่านให้ผู้ชมฟังซิคุณผู้ชมฟังซิ
ว่าเขาขายเป็นกระถางได้ท่านอันนี้
เออ อันนี้สลัดไอ้นี่
เห็นไหม ว่ากระถางละ79ค่ะ
คะน้าไต้หวันหรือเปล่าอันนี้น่ะ คะน้าฮ่องกงเออคะน้าฮ่องกงค่ะแพงนะ
นี่ติ
ค่ะ ลุงชายฉันพออยู่ยังคะเห็นไหมเขาบอกแล้วเขาพออยู่ค่ะ
อืม
เออ เนี่ยมาดูอันนี้นี่เหมือนอันนี้ไหมนี่เอา
บ่นั่นดอก มาเอียงค่ะบักน้ำเต้าบ่
เออ ไซส์พอดีไหมคะ
มาเอียงคะ มวยซอย
My Choice ฟักวง
เอาเตี๋ย
butternut พออยู่ไหมคะ
ไม่ไปไว้ค่ะแล้วเราเฮ็ดหยังกินล่ะ
เอาไปแกงค่ะ
จะไปแกงอะไรคะ
เอาไปดูนู่นค่ะ
ไม่ได้หรอกคะ โอ๊ยฉันทำไมฉันมีเงินคะฉันดูก่อนค่ะเงินอะไรคะอยู่นี่ โอ๊ยไหนค่ะฉันมีเงินมาจากไหนคะท่านคะ
ไม่เจ็บมากค่ะ
อ๋ออ๋อลูก
ไปดูแซลมอนเอาพาพี่น้องไปดูแซลมอน
ไม่อยากบ่
พาพี่น้องไปดูแซลมอนค่ะ ครับ เราไปซื้อน้ำก่อน
ไม่ผ่านค่ะ มันตามมาได้ค่ะวินค่ะ ราคาวินค่ะ
พออยู่ไหมคะ
แต่ว่ากับพูดมาคุกเคยกินแก้กระหายกับพ่อกินนี่เนาะ
ซื้อค่ะ
200แต่ว่าฉันมาก็กินบ่ได้
ได้อยู่ค่ะ ให้มาดูอันนี้ค่ะ
เอาไดเอทกินซาบะค่ะ
นี่ค่ะ มาดูนี้ค่ะ มีอะไรบ้างจับให้ผู้ชมดูสิ
เพื่อท่านแพงไหมคะนี่น่ะ ขอทาน โอ้29 บาทวินอยู่ค่ะเพราะอะไรนะคะเนี่ย
เอ้ยอันนี้อร่อย
เมี่ยงนะ
ไอสลัด ใช่ไอสลัด อ๋อฉันมีโปรตีนอยู่ค่ะไม่เอาค่ะ กินโปรตีนค่ะ400กว่าค่ะ